สวัสดีครับผม ADI คลิปนี้สปอยหนัง ชื่อเรื่องว่า Pawn ถ้าใครพร้อมฟังสปอยแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมาที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ มีคนเก็บหนี้อยู่สองคนกำลังตามทวงหนี้อยู่ พวกเขาเป็นพี่น้องกัน ชื่อว่าดูซอกและจงเบ คนเป็นพี่ไม่ค่อยยอมใคร ใครไม่ยอมจ่ายหนี้ต้องโดน ส่วนคนเป็นน้องนั้นซื่อบื้อนิดๆไม่ค่อยเป็นงาน ชอบเห็นใจลูกหนี้ ระหว่างที่ทั้งสองเดินคุยกันอยู่นั้น ดันไปเจอลูกหนี้พอดี ซึ่งเธอเดินมากับลูก เมื่อเธอเห็นทั้งสองก็รีบวิ่งหนีทันที แต่ดูซอกก็วิ่งตามทัน เขาโชว์สัญญากู้ยืม แล้วพูดว่าเธอไม่จ่ายหนี้มา2 เดือนแล้ว เธอต้องหาเงินมาจ่ายเดี๋ยวนี้ เธอชื่อว่ามองจานะครับ เธออ้างไปว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีงานทำเลยไม่มีเงินจ่าย แต่เขาไม่สนใจตะโกนทวงหนี้จนคนแถวนั้นมองกันเต็ม ลูกสาวของมองจาวิ่งไปหยิกแขนดูซอก เขาพยายามอดทนไม่โกรธเด็กน้อย ดูซอกขอหลักประกันเพื่อไม่ให้เธอหนีไปไหน แต่มองจาก็บอกว่าฉันไม่มีอะไรให้ทั้งนั้นทำให้ดูซอกไม่พอใจ แล้วอุ้มเด็กน้อยไปทันที ส่วนจงเบขวางทางเธอเอาไว้ ดูซอกบอกไปว่าถ้าอยากได้ลูกคืน เอาเงินมาให้ฉัน4 โมงเย็นฉันจะดูแลลูกเธอไปอย่างดี ไม่ต้องกังวล เด็กน้อยคนนี้ชื่อว่าซึงอีนะครับ เธอกลัวดูซอกกับจงเบมาก ใครก็ไม่รู้จับเธอมา ดูซอกเอาตุ๊กตาหน้ารถมาให้เธอเล่น แล้วพูดว่าแม่เธอเอาเงินมาจ่ายให้ฉัน เดี๋ยวเธอก็ได้กลับแล้ว จะร้องทำไม จงเบถามว่าถ้ามองจาไม่มาแหละ จะเกิดอะไรขึ้น ดูซอกตอบไปว่า คนเป็นแม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อลูก ยังไงเธอก็มา ด้านมองจา เธอมายืมเงินจากเจ้านายเก่า แต่เขาไม่ให้ยืมครับ เธอขอร้องอ้อนวอน บอกว่าลูกของเธอถูกจับตัวไป เธอต้องการใช้เงิน แต่เขาไม่ให้ยืมอยู่ดี จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ดูซอกและซึงอีมาตามเวลาที่นัดเอาไว้ แต่มองจายังไม่มาสักที จนเลยเวลานัด มองจาโทรยืมเงินคนอื่น แต่ก็เหมือนเดิมครับ ปฏิเสธทุกคน ตอนนี้เธอไม่รู้จะหาเงินจากไหน เธอเริ่มหมดหวังแล้ว ขณะนั้นดูซอกติดต่อมาพอดี เขาบอกว่าเธอต้องเอาเงินมาให้ฉันพรุ่งนี้ ถ้าเธอไม่เอาเงินมา ลูกของเธอได้ไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าแน่ มองจาเดินออกมาก็พบว่าตำรวจยืนรอเธออยู่แล้ว เธอตกใจมากครับ เธอเป็นผู้อพยพผิดกฎหมาย เธอมาจากประเทศจีน นี่คือสาเหตุที่เธอไม่แจ้งตำรวจ ทั้งสองพาซึงอีกลับมาที่บ้าน เธอยังกลัวอยู่ ดูซอกเลยพาซึงอีไปนอนที่ห้องของเขา จองเบก็พูดว่าเราลักพาตัวเด็กมาแบบนี้มันไม่ถูกนะ เราไม่ได้ลักพาตัว แค่เอาเธอมาเป็นหลักประกันเฉยๆ จงเบยังถามอีกว่าถ้ามองจาแจ้งตำรวจแหละ เราจะไม่ช่วยหรอ ดูซอกบอกว่าเธอลักลอบเข้ามาในประเทศนี้ ถ้าเธอไปแจ้งตำรวจก็ถูกจับทันที ซึงอียังไม่นอน เธอคิดถึงแม่มาก นอนร้องไห้คนเดียว เช้าวันต่อมาพวกเขาไปตามหามองจา แต่ระหว่างนั้นรถดันติดพอดี พอได้โอกาสซึงอีก็วิ่งออกจากรถทันที ทั้งสองก็รีบตามไป ซึงอีเข้ามาแอบในพุ่มไม้ พวกเขาเลยแยกทางกันหา จงเบวิ่งมาแถวนี้พอดี แต่มองไม่เห็นซึงอีครับ แล้วเขาก็เดินไปหาอีกทาง สุดท้ายก็หาไม่เจอ จงเบเลยพูดว่าเราปล่อยพวกเธอไปดีไหม จะบ้าหรอ หนี้ของเธอยังไม่ได้จ่าย หรือนายจะจ่ายแทน หัดมีสมองซะบ้าง ด้านซึงอี เธอเดินมาจนถึงบ้าน แต่เธอเห็นว่าเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกำลังตามหาเธออยู่ เธอเห็นแบบนั้นก็รีบแอบทันที เมื่อพวกเขาไม่เห็นซึงอีก็กลับไป ตอนนี้ซึงอีหิวมากแล้ว เธอไปเปิดตู้เย็น ก็พบข้าวห่อสาหร่ายและนมหนึ่งกล่อง เธอมานั่งกินทั้งน้ำตา เพราะตอนนี้เธอคิดถึงแม่มาก วันต่อมาดูซอกมาที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่บอกว่ามองจาบอกให้โทรหาคุณ เธอมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย วันนี้เธอจะถูกส่งตัวกลับประเทศจีน ดูซอกถามหาเด็กว่าเธอหายไปไหน เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ยังหาไม่เจอเลย ทั้งสองมานั่งคุยกัน เธอขอร้องให้ดูซอกรับซึงอีไปเลี้ยงสักพัก เดี๋ยวลุงของเธอจะมารับซึงอีไปเลี้ยงต่อ ส่วนหนี้ทั้งหมดลุงของฉันจะจ่ายให้ และตอบแทนที่ดูแลซึงอี ดูซอกไม่ยอมครับ เขากลัวว่าถ้าไม่มีใครมาเอาเด็กไป เขาต้องมาเลี้ยงเด็กแทน มองจาก็ยืนยันว่าลุงของเธอจะมาแน่นอน จนสุดท้ายเขาก็ยอม มองจามอบเพจเจอร์และรูปคู่ทั้งสองให้ แล้วขอร้องให้บอกซึงอีว่า เธอไปทำงานที่ต่างประเทศอีกนานกว่าจะกลับ ไม่อยากให้เธอเป็นห่วง ดูซอกก็ตอบตกลงไป ด้านซึงอีเธอเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบใหญ่ และออกตามหาแม่ พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ดูซอกก็ตามมาถึงบ้าน แต่ไม่พบซึงอี เห็นแค่รองเท้าข้างเดียว และข้อความที่เขียนว่าฉันไปตามหาแม่ ซึงอีเดินเข้ามาในเมืองใหญ่ ไม่รู้จะเดินทางไปไหนต่อ เธอเดินไปเรื่อยๆ ซึงอีตามหาแม่จนมืดค่ำแต่แล้วเธอเดินผ่านพวกขี้เมา มันเห็นเธอก็เอาขนมมาล่อ แล้วถามว่าจะไปไหนจ๊ะ ซึงอีกลัวมากเลยครับ พยายามเดินหนี แต่มันก็อุ้มซึงอีไป ขณะนั้นดูซอกเข้ามาช่วยได้ทัน เขาจัดการมันจนมันวิ่งหนีไป ซึงอีบอกว่าช่วยตามหาแม่ให้หน่อย ดูซอกบอกไปว่า แม่เธอกลับประเทศจีนไปแล้ว เธอไม่มีวันกลับมาที่นี่ ถ้าซึงอีทำตัวดี เธออาจกลับมาก็ได้ นั่นทำให้ซึงอีเสียใจมากครับ เธอไม่อยากเชื่อว่าแม่จะทิ้งเธอไป ดูซอกเห็นใจเด็กคนนี้แต่ช่วยอะไรไม่ได้ ดูซอกอธิบายให้ฟังว่าลุงของเธอจะรับไปอยู่ด้วย เธอแค่อยู่กับฉันไม่กี่วัน ซึงอีได้ยินแบบนั้นทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง วันต่อมาซึงอีทำตัวแปลกๆ เธอซักผ้าให้ทั้งสอง แล้วถูพื้นจนสะอาดเอี่ยม พอพวกเขากลับมาก็อึ้งมากเลยครับ ไม่คิดว่าเด็กตัวแค่นี้จะทำได้ ยกนิ้วให้เลย ซึงอีเอาน้ำมาเสิร์ฟ แล้วถามว่าแม่จะมารับฉันไหม ดูซอกบอกไปว่า แม่เธอจะมารับแน่นอน ถ้าเธอไปโรงเรียนและตั้งใจฟังฉัน ขณะนั้นลุงของซึงอีโทรมาพอดี เขาบอกว่าจะไปรับซึงอีวันอาทิตย์นี้ ส่วนหนี้จะจ่ายให้หลังจากที่เด็กมาถึงทำให้ดูซอกดีใจมากเลยครับ จากนั้นพวกเขาพาซึงอีไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ ระหว่างอยู่บนรถซึงอีเริ่มเปิดใจคุยกับทั้งสอง พวกเขาคุยกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศตอนนี้มีแต่ความสุข พอมาถึงห้าง พวกเขาเลือกซื้อเสื้อผ้าให้ซึงอี มีแต่เสื้อสวยๆทั้งนั้น แต่พอดูป้ายราคา เปลี่ยนใจไม่ซื้อทันที แล้วมาซื้อเสื้อผ้าลดราคาแทน แต่ซึงอีไม่พอใจ เธอไม่อยากได้ ขณะนั้นจงเบเห็นชุดสวยๆพอดี แต่มีคนหยิบไปก่อน ทั้งสองดึงกันไปดึงกันมา จนสุดท้ายเธอก็ได้ไป แต่จงเบไม่ยอมครับ พอได้โอกาสเขาแอบหยิบเสื้อตัวนั้นออกมา เธอไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ ทั้งสองที่ยืนดูอยู่ถึงกับยิ้มออกมาแสบจริงๆ แล้วพาซึงอีมากินไอติม ดูซอกถามว่ามีอะไรอยากทำอีกไหม ซึงอีเอาภาพศิลปินในดวงใจให้ดู เธอบอกว่าตอนนี้เขากำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่ เธออยากไปดู ดูซอกคิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนตอบตกลง พวกเขาพาซึงอีมาดูคอนเสิร์ต แต่ค่าบัตรมันแพงมาก เลยพาซึงอีมาเข้าหลังงาน ซึงอีมีความสุขมากเลยครับ เต้นกับจงเบสนุกเชียว พอคอนเสิร์ตจบ ซึงอีอยากได้แผ่นซีดี ดูซอกก็ยอมจ่ายเงินซื้อให้ เธอดีใจมากๆครับ ซึงอีขอบคุณลุงดูซอกที่ตามใจเธอมาโดยตลอด พอกลับมาถึงบ้านก็เลี้ยงฉลองให้ซึงอี เพราะพรุ่งนี้เธอต้องไปแล้ว แต่เธอกลับเศร้าและไม่ดีใจ เธอไม่อยากไปไหน วันต่อมาดูซอกพาซึงอีมาสถานีขนส่ง เพื่อเตรียมส่งเธอไปให้ลุง ระหว่างที่ทั้งสองรอ ดูซอกซื้อเครื่องเล่นเพลงให้ เพื่อให้เธอเปิดเพลงที่ชอบฟัง ขณะนั้นลุงของเธอมาพอดี แต่ซึงอีกลัวครับ เธอจำลุงของเธอไม่ได้ ดูซอกเลยพูดว่า เธอไปอยู่กับลุง ฉันเชื่อว่าแม่ของเธอจะมาหาแน่นอน ถ้าอยากติดต่อกับฉัน ให้ส่งข้อความมาทางเพจเจอร์ ฉันรอรับอยู่ ซึงอีก็ตอบตกลง แล้วลุงของเธอก็พาไป ดูซอกมายืนลาเธอ ในใจไม่อยากให้ไปไหน แต่ปากไม่พูดออกมา หลังจากนั้นดูซอกพยายามติดต่อหาซึงอี แต่เธอไม่ติดต่อกลับมา เขาคิดว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ เขาเลยโทรหาลุงซึงอี แต่ไม่สามารถติดต่อได้ ดูซอกเลยค้นหาที่อยู่จากเบอร์โทรศัพท์เขาจนได้รู้ว่าบ้านอยู่ที่ไหน ดูซอกตามไปที่บ้านทันที แล้วดักรอจนเขาเดินมา ดูซอกถามว่าทำไมซึงอีไม่ติดต่อมาหาฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทีแรกเขาไม่ยอมบอก ดูซอกเลยจัดการไปหนึ่งที สุดท้ายก็ยอมบอกความจริง ว่าเขาได้ขายซึงอีให้คนอื่นแล้วทำให้ดูซอกโมโหมาก แล้วอัดมันไปอีกหนึ่งที ตัดมาที่ซึงอี ตอนนี้เธอทำงานในร้านไนท์คลับแห่งหนึ่ง เธอทำงานเหมือนผู้ใหญ่เลยครับ เก็บกวาดโต๊ะขัดห้องน้ำทำทุกอย่างภายในร้านแห่งนี้ แถมต้องทนเจ้าของร้านดุด่าเธอทุกวันอีก ซึงอีพยายามโทรหาแม่ หวังว่าสักวันแม่จะมารับกลับบ้าน ซึงอีมาทำงานตามปกติ แต่มีขี้เมาขว้างแก้วติดผนัง จนเศษแก้วกระเด็นใส่แก้มซึงอี ซึ่งแผลที่หน้ามันลึกมาก แต่พวกเธอไม่พาซึงอีไปโรงพยาบาล เอายามาทาเฉยๆ ด้านดูซอกขณะที่เขานอนอยู่ก็มีโทรศัพท์เข้ามา มันเป็นเสียงของซึงอีครับ เธอร้องไห้บอกให้มารับหน่อย ดูซอกถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วถามหาที่อยู่ของเธอ พอรู้สถานที่แล้ว ทั้งสองออกไปตามหาซึงอีทันที จนขับมาถึงร้านไนท์คลับแห่งหนึ่ง ดูซอกพยายามมองหา แล้วตะโกนเรียกซึงอี พอเธอได้ยินเสียงก็เดินออกมา แต่ประตูมันเปิดไม่ได้เพราะถูกล็อกจากด้านใน ดูซอกเห็นแบบนั้นเลยอัดกระจก แล้วพาซึงอีออกมาด้านนอก เขารู้สึกผิดมากที่ทิ้งเด็กน้อยคนนี้ไป เจ๊เจ้าของร้านได้ยินเสียงก็เดินออกมาดู พวกแกเป็นใครกัน ดูซอกเลยพูดว่าฉันจะเอาเด็กไป แต่เธอไม่ยอมครับ เพราะเด็กคนนี้เธอซื้อมาจะเอาไปฟรีๆไม่ได้ ดูซอกเลยขอซื้อเด็กคนนี้ต่อ แต่จำนวนเงินมันเยอะมาก ดูซอกก็ยอมจ่าย บอกว่าพรุ่งนี้จะเอาเงินมาให้ วันต่อมาดูซอกเอารถของเขาไปขาย ได้เงินมาก้อนหนึ่ง และเอาเงินไปใช้ให้เจ๊เจ้าของร้าน จากนั้นพาซึงอีมาหาหมอ หมอบอกว่าเย็บปิดแผลนิดหน่อย แล้วรักษารอยแผลเป็น แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม ดูซอกก็ยอมจ่าย เพื่อไม่ให้เธอมีรอยแผลเป็นที่หน้า เวลาต่อมาดูซอกพาซึงอีมาสมัครเรียน แต่โรงเรียนไม่รับครับ เพราะเธอไม่ใช่คนสัญชาติเกาหลี และเป็นผู้อพยพผิดกฎหมาย ถึงขอร้องเท่าไหร่เขาก็ไม่รับอยู่ดี เขาเลยแนะนำไปว่ามันมีอยู่วิธีหนึ่ง นั่นคือเซ็นรับซึงอีเป็นลูก เพราะเธอจะได้มีตัวตนในประเทศเกาหลี ซึงอีได้ยินแบบนั้น เธอไม่พอใจมากครับ บอกว่าไม่อยากเรียนแล้ว พอกลับมาถึงบ้าน เธอไม่ยอมคุยกับใคร จงเบเข้ามาดู เขาก็บอกว่าแค่แกล้งเป็นพ่อลูกกันเท่านั้น ไม่ได้เป็นจริงๆทำให้ถูกกฎหมาย ซึ่งอีตอบไปว่า เธอกลัวแม่ไม่พอใจที่รับเจ้าหนี้มาเป็นพ่อ จองเบตอบว่าถ้าแม่เธอกลับมา ฉันจะอธิบายให้แม่เธอฟังเอง ไม่ต้องกังวลทำให้ซึงอีรู้สึกสบายใจขึ้นมา แล้วพร้อมไปโรงเรียน ทั้งสองก็ยิ้มดีใจ หลังจากนั้นดูซอกรับซึงอีเป็นลูก ดูแลเธอในฐานะพ่อ ซึ่งตอนนี้ซึงอีได้เข้าโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่น ส่วนอาหารนั้นพวกเขาก็จัดเตรียมให้เรียบร้อย ในแต่ละวันไม่ซ้ำกันสักอย่าง เธอมีความสุขมากครับ ซึงอีตั้งใจเรียนมากอ่านหนังสือทุกวัน ส่วนดูซอกดูแลเอาใจใส่ เอาผลไม้มาให้ ในที่สุดซึงอีสอบได้100คะแนนเต็ม ทั้งสองดีใจมากเลยครับ จนเวลาผ่านไป ตอนนี้เธอโตเป็นสาวแล้ว ความฉลาดก็เหมือนเดิม สอบแต่ละครั้งได้ที่หนึ่งตลอด ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ทั้งสองภูมิใจมาก จนมีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ซึงอีเลิกเรียน แม่ของเธอมายืนรอ เธอจะเข้าไปหาซึงอี แต่เห็นดูซอกก่อน เลยหาที่แอบ เธอเฝ้ามองดูลูก ตอนนี้เธอรู้สึกสบายใจแล้ว ที่มีคนเลี้ยงดูลูกของเธอจนเติบโต และตัดสินใจไม่กลับมาที่นี่อีก เวลาต่อมาเป็นช่วงมหาลัยของซึงอี ซึ่งอายุของเธอก็มากขึ้น แต่วันนี้ซึงอีไปเที่ยวทำให้กลับบ้านดึก ดูซอกเป็นห่วงเธอ ยืนรอไม่ยอมไปนอน พอผ่านไปสักพักหนึ่งซึงอีก็กลับบ้านมา แต่เธอเมาครับ แฟนเธอมาส่ง ดูซอกเห็นผู้ชายมาส่ง เขาไม่พอใจมากจะเข้าไปหาเรื่อง แต่จงเบก็ห้ามเอาไว้ จนสุดท้ายก็เรียกแฟนของเธอมานั่งคุย จนได้รู้ว่าเขาเรียนหมออยู่รับปริญญาปีหน้า ส่วนพ่อกับแม่เป็นหมอเหมือนกัน ทั้งสองเห็นว่าผู้ชายคนนี้เหมาะกับซึงอีแล้วเลยไม่ได้ขัดอะไร ปล่อยให้คบกันต่อ ขณะนั้นแม่ของมองจาโทรมาพอดี เธอบอกว่าตอนนี้มองจาป่วยหนักมาก เธออยากเห็นหน้าซึงอีสักครั้งก่อนตาย วันต่อมาทั้งสองมุ่งหน้าไปหามองจาทันที ดูซอกบอกซึงอีว่าอย่าไปพูดอะไรไม่ดีกับแม่เธอนะ เพราะตอนนี้เธอป่วยอยู่ พอมาถึงยายของเธอออกมารับ เธอดีใจมาก แล้วพาไปหาแม่ของเธอ พอทั้งสองเห็นหน้ากัน ซึงอีก็รีบเข้าไปกอดแม่ทันที ทั้งสองกอดกันด้วยความคิดถึงที่ไม่ได้เจอกันนาน ดูซอกเห็นแบบนั้นเลยปล่อยให้พวกเธออยู่ด้วยกัน แล้วออกมารอด้านนอก ผ่านไปสักพักหนึ่งซึงอีบอกว่าแม่มีเรื่องจะคุยด้วย มองจาขอบคุณดูซอกที่เลี้ยงดูลูกของเธอจนโตเป็นสาว เธอไม่รู้จะขอบคุณยังไง และขอโทษที่นำปัญหามาให้ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหนึ่งวัน แต่เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมาก เช้าวันต่อมาทั้งสองก็เดินทางกลับเกาหลี มองจาเธอเสียใจมากครับ เธอไม่มีเวลาอยู่กับลูกให้มากกว่านี้ นั่งมองดูรูปยิ่งคิดถึงใจจะขาด หลังจากนั้นซึงอีเห็นรองเท้าดูซอกมันเก่าๆและใกล้จะพัง เธอเลยไปทำงานพาร์ทไทม์ตั้งใจเก็บเงินซื้อรองเท้าให้ดูซอก ด้านดูซอกเขาไปตามหาพ่อที่แท้จริงของซึงอี แต่ในขณะนั้นอาการปวดหัวตาลายก็กำเริบ แต่เขาไม่เป็นไรมากครับ ออกไปตามหาพ่อซึงอีต่อ จนตามไปเจอ แต่พบว่าพ่อของซึงอีมีลูกเมียแล้ว ดูซอกที่เห็นแบบนั้นเขาตกใจเล็กน้อย เวลาต่อมาดูซอกพาซึงอีมาหาพ่อแท้ๆ ส่วนเขาออกมารอด้านนอก ปล่อยให้ทั้งสองคุยกันตามสบาย ดูซอกกลับมาที่บ้าน แล้วนั่งดูรูปซึงอีสมัยเด็กๆ ขณะนั้นซึงอีโทรมาพอดี เขาเรียกดูซอกว่าพ่อครั้งแรก
아빠.
ทำให้เขาอึ้งไปเลยครับ เธอบอกให้มารับกลับบ้านหน่อย ก่อนออกไป ดูซอกหยิบเครื่องฟังเพลงของซึงอีออกไปด้วย ดูซอกขับรถออกไป เขามีความสุขมากที่ซึงอีเรียกว่าพ่อ แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อาการปวดหัวตาลายก็กลับมาอีกครั้งทำให้รถของเขาล้มทันที ส่วนซึงอียังนั่งรอดูซอกให้มารับอยู่ แต่หลังจากนั้นดูซอกได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครพบเขาอีกเลย จนเวลาผ่านไป10 ปี ซึ่งตอนนี้ซึงอีประสบความสำเร็จ เธอมีหน้าที่การงานที่ดี เธอทำงานเป็นล่ามแปลภาษาจีนให้กับรัฐมนตรี จนมีอยู่วันหนึ่ง จงเบโทรมาบอกว่าเจอตัวดูซอกแล้ว เธอก็รีบไปทันที ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา พวกเขาทั้งสองพยายามตามหาดูซอกว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่ไม่เคยเจอเลย ทั้งสองมาที่โรงพยาบาล แต่คนที่เจอนั้นไม่ใช่ดูซอกครับทำให้ทั้งสองผิดหวังมาก ระหว่างกลับนั้นซึงอีก็คิดอะไรขึ้นมาได้ เธอบอกให้จงเบกลับไปที่สถานีตำรวจ เธอบอกให้ตำรวจค้นหาชื่อปาร์คซึงบุ ทุกโรงพยาบาลและบ้านพักคนชราเพราะชื่อนี้เป็นชื่อสมัยเด็กๆของดูซอก จนได้รู้ว่าเขาอยู่บ้านพักคนชรา ทั้งสองรีบไปที่นั่นทันที ทั้งสองถามหาดูซอกว่าเขาอยู่ที่นี่ไหม หมอบอกว่าชื่อแบบนี้มีอยู่หนึ่งคน เขาเกิดอุบัติเหตุเมื่อ 10 ปีก่อนทำให้ตอนนี้สมองเขาตายจำอะไรไม่ได้แล้ว เจ้าหน้าที่พาพวกเขาไปหาดูซอก สถานที่นี้เหมือนคุกเลยครับ เจ้าหน้าที่เปิดประตูออกมา ทั้งสองเดินเข้าไปดู ก็พบว่าเป็นดูซอกจริง ๆ จองเบเห็นพี่ชายอยู่ในสภาพแบบนี้เขาเสียใจมากครับ ซึ่งอีถามว่าคุณจำฉันได้ไหม ลูกของลุงไงจำฉันไม่ได้จริงหรอ แต่ไม่มีการตอบกลับใด ๆ เขาจำใครไม่ได้แล้ว แต่ดูซอกหยิบเครื่องเล่นเสียงออกมา มันเป็นของซึงอีที่เขาซื้อให้ตอนเด็กๆ เธอเห็นแบบนั้นก็แปลกใจมากครับ ซึงอีเอารองเท้าที่ตั้งใจซื้อให้ออกมา แล้วหันไปเห็นสมุดบัญชีที่เหน็บไว้ในขา ซึงอีเลยจับมาดู เธอเปิดดูก็พบว่าเขาเก็บเงินทุกบาทไว้ให้เธอ และวางแผนไว้หมดแล้ว แต่ดันเกิดอุบัติเหตุก่อน เธอรู้แบบนั้นยิ่งเสียใจ เธอขอโทษที่โทรให้มารับวันนั้น หลังจากนั้นซึงอีก็แต่งงาน เธอเอาดูซอกมาร่วมงานด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข ขณะนั้นดูซอกเรียกชื่อซึงอี เขาเริ่มจำทุกอย่างได้แล้ว เธอดีใจมากครับ พวกเขามาถ่ายรูปด้วยกัน 1 2 3 แชะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย